นี่เรียกว่าผู้ประพฤติพรหมจรรย์ โดยจิตใจที่เข้มแข็ง เป็นสมณะศากยปุตติยะ คือนับเนื่องในพระสมณะศากยบุตรคือพระพุทธเจ้า สมณะศากยปุตติยะนี่ก็ผู้ที่นับเนื่องกันไปในสมณะศากยบุตร เมื่อพระพุทธเจ้าท่าน ออกบวชใหม่ๆก็มีปัญหาเรื่องนี้มากเหมือนกัน แต่ท่านไม่เคยยอมแพ้ ท่านก้าวหน้าไปข้างหน้าเรื่อยนั้นก็เกิดความไม่ต้องพ่ายแพ้ ระเบียบบัญญัติอะไรที่พวกนักบวชในศาสนาอื่นเขามีกันอยู่ก่อน ท่านก็ให้ ในคณะสงฆ์ พุทธศาสนานี้ทำได้เหมือนกัน ไม่ให้น้อยหน้าไม่ให้ มีปมด้อยขึ้นแก่ภิกษุสงฆ์ในพุทธศาสนา เราจึงต้องมีเครื่องนุ่งห่มอย่างนี้หรือว่ามี การโกนศีรษะอย่างนี้ ตลอดถึงใน การเป็นอย่างอื่นอีกหลายๆอย่าง ในส่วนที่ว่าพวกบรรพชิตเขากระทำกัน แม้บรรพชิตก่อนพุทธศาสนา อย่างนี้ไม่ไม่ใช่จะงมงายไปทำตามตามเขาเพราะไปมองไปมองดูแล้วอ้าวเห็นว่ามันจำเป็นแก่ ชีวิต ประเภทบรรพชิตนะก็เลยทั้งถือเสมือนกันหมด ที่เขาถือกันมากก็เรื่องไม่กระทบกระทั่ง ผู้อื่นนั่นแหละแล้วไม่กระทบกระทั่งแม้แต่สัตว์เดรัจฉาน แล้วไม่กระทบกระทั่งแม้แต่ต้นไม้พืช พืชชีวิตประเภทพืชพันธุ์ ดังนั้นการที่ไม่ภิกษุขุดดินก็ดีไม่ภิกษุ ทำอันตรายแก่ต้นไม้ก็ดีนี่มันเป็นระเบียบวินัย เพื่อความละเอียดอ่อน สำหรับบุคคลผู้เป็นบรรพชิตไม่ว่าในศาสนาไหนมักจะถือตรงๆกันนะ นี่ก็ให้รู้ไว้ว่า มันเป็นเครื่องทำให้เกิดความละเอียดอ่อน ขึ้นในจิตใจในสันดานของ บรรพชิตทั้งหลาย บรรพชิตในพุทธศาสนาก็ต้องไม่ น้อยหน้าใครนั่นก็ต้องทำเหมือนกัน ทีนี้ก็ยังมีวินัยอย่างอื่นอีกที่จะให้บรรพชิตในพุทธศาสนาไปก้าวหน้าไปตามความมุ่งหมายของตน มันขอให้ถือว่า สิ่งที่บรรพชิตควรจะถือแล้วก็ควรจะถือ แล้วก็ถือเอาไว้เป็นหลักที่เรียกว่า เปรียบเทียบกันดู ถ้าสิ่งนี้เกิดเป็นปัญหาขึ้นใหม่ เขาเปรียบเทียบกันดูก็ว่ามันเข้ากันได้กับสิ่งที่ เคยทรงห้ามไว้ หรือมันเข้ากันได้กับสิ่งที่เคยทรงอนุญาตไว้ เปรียบเทียบกันดู อย่างน้อยมันก็มีหลักใหญ่ๆซึ่งจะทำให้เราเปรียบเทียบได้ ยังจะ ไปนั่งที่ร้านกาแฟก็ไม่มีวินัยที่ไหนห้ามไว้ แต่เมื่อไปเปรียบเทียบกันกับหลักอื่นๆเห็นว่ามันเป็นสงเคราะห์รวมอยู่ในพวกที่ห้าม หรือว่าถ้าว่าเกิดอยากจะขี่รถจักรยานขี่รถ มอเตอร์ไซค์ขึ้นมา ก็คิดดูว่ามันจะ ควรกระทำหรือไม่ มันจะเป็นการ สงเคราะห์เข้าไปในพวกที่ห้ามหรือ พวกที่อนุญาตเดี๋ยวก็พบเอง เช่นความไม่จำเป็นความอะไรต่างๆก็รู้ได้เองว่า ภิกษุเราไม่ควรจะขี่รถจักรยานไม่ควรจะขี่รถมอเตอร์ไซค์อย่างนี้เป็นต้นนี่เป็นตัวอย่างนะ มันมีอื่นๆอีกมาก สำคัญที่จะเอาอะไรมากินมาใช้มาเกี่ยวข้องด้วยนี่ก็ต้องใช้หลักเกณฑ์อย่างนี้ ในที่สุดก็ไปเข้าเป็นรูปเดียวกันหมดเรียกว่าวินัยหรือระเบียบที่มันสม่ำเสมอกันดี นี่ก็เรียกว่า ระเบียบที่เราจะต้องตัดสินเราเองในภายหลังว่ามันควรจะเป็นอย่างไร เพราะมันไม่ได้กล่าวไว้ในพระคัมภีร์ ในพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้แต่เพียงหลัก แล้วก็ จับหลักดู ก็สงเคราะห์ สิ่งนั้นเข้าไปตามหลัก ก็พบว่าควรหรือไม่ควร นี่ผม พูดได้แต่เพียงใจความคร่าวๆ แต่ก็เพื่อเป็นหลัก สำหรับสิ่งที่เรียกว่าระเบียบหรือวินัย ซึ่งเป็นอุปกรณ์อันสำคัญ สำหรับการประพฤติพรหมจรรย์ ถ้าเกิดทิ้งวินัยหรือลบหลู่วินัยกันแล้วพรหมจรรย์นั่นก็วินาศลงทันที มันเหมือนกับว่า ต้นไม้ที่ไม่มีแผ่นดินจะหยั่งรากแล้วมันจะอยู่ได้อย่างไร นั่นเราต้องทำในระเบียบวินัยนี้ให้มันเหมือนกับแผ่นดิน ถ้าเราจะเป็นราก ถ้าเราจะเป็นที่หย่อนรากของต้นไม้คือพรหมจรรย์ นั่นขอให้ นึกถึงที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ อนุมัตเตสุวัชเชสุพยทัสสาวีเป็นต้น พยาประมาทเลยให้เห็นเป็นของที่มีอันตรายใหญ่หลวงแม้ในโทษ ที่มีประมาณน้อย อาบัติตัวนิดๆหรือว่าโทษที่มีประมาณน้อยอะไรก็ตามอย่าได้ถือว่ามันเล็กเลยอย่าถือมันเล็กน้อย ให้ถือว่าเป็นอันตรายนั่นนะ เห็นเป็นภัยเป็นอันตรายแม้ในโทษที่มีประมาณน้อย นี่คืออาบัติเล็กๆน้อยๆที่มักจะมองข้ามกันไปเสีย เกือบจะไม่ต้องบอกกันแล้วว่าไอ้ของใหญ่มันก็มาจากของน้อย ของน้อยมันขยายตัวเป็นของใหญ่เมื่อมันได้โอกาสได้ปัจจัย อย่าไปดูหมิ่นของน้อย อย่าให้มีขึ้นมาแม้ความผิดนะเป็นของน้อยมันจะ ค่อยกลายเป็นของใหญ่ มันค่อยๆประมาทมากขึ้นมันก็ค่อยเสียนิสัยเพิ่มขึ้นเดี๋ยวมันก็เลย ลามปามไปถึงไอ้ของใหญ่ๆ ถ้าไม่ถือวินัยตัวน้อยๆไม่เท่าไหร่ก็ไม่ถือวินัยขนาดกลาง ไม่ถือวินัยขนาดกลางไม่เท่าไหร่ก็ไม่ไม่ถือวินัยขนาดใหญ่ที่สุด เป็นอย่างนี้เรียกว่า ประมาท มันจึงมี พระพุทธภาษิต ที่ตรัส ตรัสไว้ในลักษณะที่พิจารณาดูเป็นเรื่องขอร้องก็ได้เป็นเรื่อง บังคับก็ได้ เป็นเรื่องขู่ไว้ก็ได้เป็นเรื่องอ้อนวอนก็ได้ ผมผมพยายาม จะศึกษา สำนวนโวหารเหล่านี้เสมอ ว่าถ้าพูดพูดอย่างในภาษาไทยมันจะมีสำนวนอย่างไร ในบางคราวพระพุทธเจ้าท่านมีสำนวนเหมือนกับอ้อนวอน ขอวิงวอน อย่าได้ไปเห็นว่าเป็นของเล็กน้อย ให้เห็นมันเป็นภัยเป็นอันตรายแม้ใน สิ่งที่มีโทษเล็กน้อย ถึงแม้ที่สุดได้ทำประโยชน์ผู้อื่นในคราวส่งภิกษุไปประกาศพระศาสนา เอามาพิจารณาดูให้ทุกตัวอักษรให้ลึกซึ้งถึงความหมายมันเป็นเรื่องอ้อนวอน มากกว่า เป็นการต่อรองด้วยว่าไม่ใช่ไปแต่พวกเธอแม่ฉันก็ไปเหมือนกันอย่างนี้เป็นต้น สำนวน ภาษาบาลีนี่ยัง ยังมีปัญหาอยู่ ถ้าเรียนรู้ไม่ค่อยจะทั่วถึงอาจจะได้ความหมายไม่ถูกต้องกัน เป็นสำนวนขอร้องอ้อนวอนก็กลายเป็นสำนวน อย่างอื่นไปก็ได้เห็นเป็นไม่สำคัญไปเสียก็ได้ เอาแล้วไปนั้นว่าพระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้ดี ที่สุดเลย ท่านไม่วางระเบียบอะไรมาอย่างหยาบคายอย่างที่เรียกว่าข่มเหงน้ำใจกันอะไรกัน เพื่อว่าให้สาวกของท่านมีลักษณะเป็นผู้ดี ไม่ต้องใช้ไอ้ เรื่องหยาบคาย เพราะว่าถ้ายังหยาบคายถึงขนาดนั้นแล้วมันก็คงประพฤติพรหมจรรย์ไปไม่ได้ นี่คือ สิ่งที่เรียกว่าระเบียบหรือวินัย ที่เป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นที่สุดสำหรับสิ่งที่เรียกว่าพรหมจรรย์ เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมจึงพูดโดยหัวข้อพรหมจรรย์ มีระเบียบ มีสิ่งที่เรียกว่าระเบียบคือวินัยเนี่ยเป็นอุปกรณ์อันสำคัญอย่างนี้ จึงหวังว่าทุกๆองค์จะไม่ทำเล่น กับสิ่งที่เรียกว่าวินัยเป็นอันขาด เวลาสำหรับการบรรยายก็หมดพอดี ก็ยุติไว้เพียงเท่านี้